ครับกราบสวัสดีสวัสดีครับผมเช่นเคยนะนี่ก็อยู่กับหัวข้อนะ AI เนี่ยจะครองอาชีพไหนนะผมมีทั้งหมด 10 อันดับนะที่อาชีพที่จะเข้ามาแทนที่คนนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่า AI มันคืออะไร AI นะหรือ Artificial Intelligence นะครับ คือเทคโนโลยีที่ออกแบบให้ระบบทำงานเหมือนกับการทำงานของสมองมนุษย์ ปัจจุบันนะซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI นะครับ ต่างก็ต้องการให้ผู้ใช้ได้รู้สึกเหมือนตอบโต้มนุษย์ด้วยการให้ได้มากที่สุด AI เป็นเทคโนโลยีทันสมัยและสามารถรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนเกินกว่ามนุษย์ที่จะทำได้นะครับ และ AI ยังเป็นเครื่องมือที่สามารถทำงานที่ไม่ซ้ำซากน่าเบื่อแทนมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยให้เราสามารถมีเวลาไปพักไปโฟกัสกับงานที่สำคัญ และสามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่า นอกจากนี้ประยุกต์การใช้ AI ในระดับอุตสาหกรรมจะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มรายได้จากมหาศาล ดังนั้นนะอนาคตบางอาชีพที่จะมี AI เข้ามาที่ได้แก่อาชีพอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับแคชเชียร์นะครับ บอกเลยว่าใครแบบทำงานโลตัสแมคโครเซเว่นอะไรไม่รู้ ใครทำพวกแบบบิ๊กซีนะครับแมคโครท็อป อะไรว่าโลตัสแมคโคร หรือพวกร้านเซ็นทรัลต่างๆนะครับ แคชเชียร์นะครับ มาดูกันว่าเดี๋ยวนี้ห้างใหญ่กำลังนำตัว AI ที่สามารถทำแบบทำไปเป็นแคชเชียร์แทนคนหรือระบบที่สามารถทำแทนแคชเชียร์ได้เลย เพียงแค่สแกน QR code ลงในระบบ ระบบจะคิดเงินทอนเงินให้อัตโนมัติสะดวกสบายแก่ผู้ใช้บริการอย่างมาก สิ่งที่เราทำเพียงแค่หยิบสินค้าลงตะกร้า แล้วก็เดินผ่านกล่องมาเลย ไม่ต้องรอแถวมานาน สามารถแบบ สามารถแล้วก็สามารถจ่ายเงินได้เองในเวลาอัตโนมัติเลยเช่น Amazon Tiago F F Walmart Microsoft Big Bingo Box นะครับ ถ้าผมอ่ะให้ความเป็นคน ถ้าเป็นแคชเชียร์ใช่ไหมถ้า AI เป็นแคชเชียร์อาจจะเป็นตัว AI แล้วแบบ อาจจะแบบของอาจจะล่องหนใช่ไหม ถ้าเป็นผมนะมันจะจินตนาการยากอยู่อะนะ ถ้าเป็นแคชเชียร์ มันดีไหมมันก็ดีนะ ไม่ต้องรอปกติเราไปบิ๊กซีอะเรื่องอย่างเราไปบิ๊กซีใช่ไหมจะซื้อของอะซื้อกาแฟซื้อทิชชู่ซื้อน้ำยาซักผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซื้อน้ำยาถูพื้น พอซื้อเสร็จปุ๊บอ่ะเราซื้อแล้วพอแล้วเราไม่เอาไม่ซื้ออะไรละเราต้องไปแคชเชียร์ถ้าว่าบางคนคนมันก็เยอะใช่ไหมบางคนแบบต่อแถวกันอย่างไปพาเหรดกันใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็น AI ผมคิดว่านะก็ยังดีนะสักอ่ะผมให้คะแนน ถ้าเป็นเหมาะกับอาชีพมันก็ยังเหมาะอยู่ สำหรับผมนะ ผมให้8แล้วกันนะครับสำหรับแคชเชียร์นะตัวสามารถให้คะแนนได้นะว่าแคชเชียร์มันเหมาะกับ AI ไหมและคะแนนเท่าไหร่ นี่ <laughs> ว่าแบบ <laughs> สองนะพนักงานแนะนำสินค้าหรือพนักงานขายหรือ retail salesperson นะครับ โดยหุ่นยนต์นะทำหน้าที่บอกรายละเอียดให้กับลูกค้าได้อย่างครบถ้วนถูกต้องเพียงแค่ลูกค้าเลือกข้อมูลสินค้าที่อยากทราบผ่านหน้าจอหุ่นยนต์ก็จะอธิบายรายละเอียดสินค้านั้นให้ลูกค้าได้ฟังทันทีนอกจากนี้ยังสามารถทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับหรือสามารถบอกเส้นทางภายในร้านได้อีก ด้วยเปิดตัวแรกคือบริษัท ICC International จำกัดมหาชนนะครับ อ่ะ พนักงานเน้นสำหรับผม AI พนักงานแนะนำสินค้าพนักงานขายใช่ไหม ก็คืออย่างเช่นอ่ะเราจะเอาซาลาเปาหนึ่งอันนะเราหาไม่เจอใช่ไหมแล้วก็แบบอ่ะไปกดตัวยนต์อ่ะอย่างเอ้ยเอาซาลาเปาซาลาเปาไปไหนวะซาลาเปาอ่ะเดินไปประมาณ9 เมตรอ่ะ9 เมตรเดินไป9 เมตรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ย สำหรับผมมันก็สะดวกสบายไปอย่างหนึ่งนะ แต่ผมก็เอาไป7แล้วกันนะครับก็พอสะดวกสบายอยู่ใช้ได้อยู่ ต่อไป3นะครับ พนักงานให้บริการลูกค้า Customer Service ก็คือเป็น AI ที่ทำหน้าที่คอยตอบคำถามให้บริการลูกค้าแบบครบวงจรโดยที่ลูกค้าไม่ต้องรอสายนานเพราะคนรับสายลูกค้ามีจำนวนไม่เพียงพอและสามารถช่วยลูกค้าแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นธนาคารเพื่อการสร้างก่อสร้างจีนนะครับ พนักงานให้บริการลูกค้าใช่ไหม ก็น่าจะบริการพวกแกแบบ เหมือนแบบพนักงานต้อนรับอย่างเงี้ยแบบพนักงานอะไรวะเหมือนพนักงานที่แบบทำงานแบบว่าทำงานเซเว่นเส้นอย่างเงี้ยเหรอ มาทำงานแบบขายเนี่ยเหรอ อย่างเช่นอ่ะ ไว้ยกตัวอย่างอะไรอย่างเช่นแบบเอ้ยอยากกดตังค์อะ อยากได้ไอติมสักถ้วยผมไม่แน่ใจมันถูกนะ อยากได้ไอติมสักอันถ้วยนะ เขาก็ต้อนรับอย่างเงี้ยบอกไม่ใช่นะต่อไปนะครับพนักงานต้อนรับ Lobby Receptionist นะครับ ขณะนี้ในโรงแรมก็ของญี่ปุ่นได้มี AI มาทำงานแทนคนแล้วโดยจะมาทำหน้าที่เช็คอินเช็คเอาท์ แล้วเหลือแขกผู้เข้าพักของโรงแรมได้อย่างเป็นอย่างดี เช่นโครงการ Smart Hotel in Hospitality นะครับ Industry 4.0 Concept นะครับ ซึ่งนอกจาก AI จะมาทำแทนแผนกต้อนรับแล้วยังวางแผนจะนำระบบ Automation นะครับซึ่งเป็นระบบซักผ้าอัตโนมัติมาใช้ภายในห้องโรงแรมอีกด้วยนะครับ โอ้เป็นโดรนนะครับ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว พนักงานต้อนรับโรงแรมใช่ไหมญี่ปุ่นมี AI แล้วแต่ประเทศบางประเทศก็ยังไม่มีใช่ไหมล่ะ สำหรับผมนะ ถ้าเป็นพนักงานต้อนรับมันก็ได้ก็ใช้ได้อยู่ก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้เหี้ยเกินไปใช่ไหม ถ้าเกิดแบบ อ่ะอย่างเช่นเอ้ยขอห้องนึงได้ไหมขออาจจะบอกเอ้ยบอก AI ว่าเอ้ยขอสักห้องได้ไหมอ่ะจะได้ห้อง103อ่ะ แต่เขาก็จะมาพาเราไปห้องอ่ะให้กุญแจมาให้หรือบางครั้งเขาพาเราไปห้อง103อย่างเงี้ย เออมันก็ดีนะคนก็สามารถทำอย่างนี้ได้อ่ะทำกับข้าวลูกค้ากินหรือว่าไป จะได้นะเอาไป7กัน อันนี้แค่ความเห็นของผมนะพนักงานต่อไปนะพนักงานคลังสินค้า warehouse worker นะครับ อาลีบาบา อาลีบาบา1 ใน 3ของบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกได้เริ่มเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ตั้งแต่ปี 2018 โดยประหยัดทรัพยากรคนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดีขึ้นหุ่นยนต์ไม่มีขีดจำกัดของด้านกำลังกายสามารถทำงานตามโปรแกรมที่กำหนดได้อย่างยอดเยี่ยมในอนาคตคาดว่าหลายบริษัทคงจะเปลี่ยนจากคนไปเป็นหุ่นยนต์ ก็คืออ๋อ ก็คือมันไม่ใช่มันน่าจะไม่ใช่มันน่าจะเป็น AI แต่ว่าเป็นเช่นโดรนปะ จากรูปมันก็เป็นโดรนใช่ไหมโดรนหิ้วของอะไรหิ้วของหิ้วของมาแบบ อ่ะไอ้เหี้ยผมสั่งอ่ะนะ รองเท้าอ่ะผมสั่งรองเท้ามา แล้วค่าสินค้ามันก็จะเป็นพวกแบบพัสดุที่เราสั่งมาใช่ไหม เช่นอ่ะรองเท้าอ่ะเช่นอ่ะรองเท้ามาส่งที่บริษัทเราใช่ไหม คือค่าสินค้าแล้วพอสักพักคนมาส่งก็เอาสินค้าไปแล้วส่งให้เราใช่ไหมถึงบ้านจ่ายเงินแค่นั้นจบแบบ ผมไม่ได้ผมเป็นบ้าถูกปะนะ แต่ผมให้8เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเร็วดีต่อไป พนักงานขับรถไม่แต่พนักงานขับรถเท่านั้นเลย พนักงานขับรถส่งของนะอ่ะมีคลังสินค้าก็ต้องมีพนักงานส่งของใช่ไหม บริษัท JD.com ได้นำรถส่งของที่ใช้ระบบ AI นำทางมาใช้ส่งของให้กับผู้ใช้บริการโดยส่งรถอัตโนมัติไม่มีคนขับแต่สามารถส่งของได้อย่างแม่นยำและถูกต้องไม่มีตกหล่นเพราะมีระบบตรวจสอบความถูกต้องก่อนนำส่งเสมอ อาชีพพนักงานส่งของจึงเป็นอาชีพที่อาจจะถูก AI เอาไปครองนะ หนูน่ากลัวนะดูรูปดิ <laughs> อ่ะ ถ้าส่งของใช่ไหมอ่ะรับของมาส่งของเช่นอ่ะไปกรุงเทพใช่ไหมกูจะส่งจบแค่นั้นเออมันก็ได้นะเอาไป9เลยอ่ะ ใช่ได้ ต่อไปนับ Security Guard ก็มาว่ะพนักงานรับจากความปลอดภัย Security Guard นะปกติจะเป็นบ้านเราที่คนจะเป็นยาม Security Bot Robot K5 คือหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัท Knightscope นะครับอัตราจะคล้ายๆหุ่นยนต์ R2-D2 ในภาพยนตร์ Star Wars แต่มีคุณภาพเพียบ ติดกล้องทางความละเอียดสูงหมุนได้660องศา บันทึกสู้สิ่งรอบไมโครโฟนที่มีคุณภาพสูงในการบันทึกเสียงเซ็นเซอร์ต่างๆเช่นเซ็นเซอร์ระยะลำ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 เซ็นเซอร์ระบายความเร็วแผ่นป้ายทะเบียนสแกนนะเซ็นเซอร์คุณภาพอากาศการไหลภาวะความร้อนอินฟราเรดนะครับอะไรอื่นมากมาย ถือเป็นหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคนจึงเกรงว่าภายในอนาคตการใช้บริการในอาจจะมีน้อยลงครับบริษัท ที่นำหุ่นยนต์มาลองตัวนี้ไปทดลองคือ Microsoft นะครับ อ่ะ ถ้าผมเคยในหนังมันเคยแบบมันคือผมเคยในหนังมั้งการ์ตูนมั้งเคยมีอยู่นะ ที่แบบมันจะ เป็นหุ่นยนต์แบบว่าเหมือนโดเรมอนเออที่แบบเป็นแบบ เป็นโรงงานใช่ไหมเป็นโรงงานแบบมาเฝ้าอะไรเงี้ยแบบหุ่นยนต์นะไม่ใช่คนนะที่เฝ้าเออมันก็เอาไป แปะแล้วกันนะปลอดภัยดีดูมากกว่าคนคนก็อาจจะแบบ คนก็จะก็ดีบางคนนะบางคนก็ดีบางคนแต่ถามผมก็ดีนะ อันนี้แล้วแต่ความส่วนตัวคนเลยนะ ต่อไปแบลสพนักงานชงกาแฟบาริสต้านะครับผม หุ่นยนต์บาริสต้านะสามารถให้บริการลูกค้าในร้านกาแฟตอบโจทย์ทั้งมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมและรวมถึงการให้บริการ อัตโนมัติที่รวดเร็วมากถึงใช้แรงงานคนน้อยลงสามารถทำได้หลายหน้าที่จดจำสูตรกาแฟได้มากถึง120สูตรอาจจะมากขึ้นในป่าอนาคตเช่น Cafe X หุ่นยนต์บาริสต้าที่ออกแบบโดย Ammunition Group ซึ่งเป็นทีมออกแบบเกี่ยวกับหูฟังและลำโพงสุดล้ำอย่าง DRD นั่นเอง ชงกาแฟบาริสต้านะครับ ข้อมูลอะเอาไป 6ใช่ไหมโอเค6ก็ถือว่าดีนะ ถ้าต่ำแล้วไม่ดีนะฮะ1 2 3 4 5เริ่มอันนี้ถ้า1ถึง4เนี่ยคือต่ำถ้า5 6 7 8 9 10เนี่ยคือโอเคคือใช้ได้ ต่อไป9พ่อครัวนะ มีพ่อครัวด้วย ไม่ใช่ไอคนทำอาหารเป็นกงกำหมัดล้อละหุ่นยนต์ฟลิปปี้นะครับ ซึ่งสร้างโดยบริษัทหุ่นยนต์ไมโซโรบอติกมีประสบการณ์ในการทำคนอื่นอีกมากมายรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือพลิกเบอร์เกอร์โดยใช้เวลาสั้นๆเท่านั้นเอง และอย่างรวดเร็วที่ร้านค้าซารีเบอร์เกอร์นะครับ ในพาซาเดนานะครับ ตอนนี้ได้ขยะได้ย้ายไปทำงานวอลมาร์ทเพราะทำได้รวดเร็วมากกว่าคนทำให้ผู้ใช้บริการไม่ต้องรอนานอีกต่อไป เชฟอ่ะเราสั่งสเต็กจานหนึ่งแล้วสักพัก AI ทำงานมาแบบประมาณ5วิมึงมาเลย คือแบบ medium rare นะชม เอาไป9เลย เหมาะสำหรับคนแบบเช่นอ่ะบางคนทำงานใช่ไหมอ่ะเอ้ยเช่นทำงานเป็นแบบเป็นอะไรวะ เป็นขับ Grab อ่ะขับ Grab บางคนก็ต้องรีบกินรีบกินเออแบบมันแบบไม่ต้องรอใช่ไหมเออก็แบบอ่ะ AI ทำงานทำมาให้แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที ก็ได้แดกเลยเออก็ถือว่าดีนะใช้ได้ ข้อที่10พนักงานขับรถนะครับ พวก Grab เนาะใช่ไหมถ้าบ้านเรามันมี Grab บ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่า Grab ใช่ไหมพวก Grab Grab Car <laughs> ก็มี Grab มอไซค์มี Grab เป็นรถก็มีนะครับคือพนักงานขับรถหมดแหละทั้งหมดอะคือพนักงานขับรถ taxi driver นะหรือพวกแท็กซี่นั่นแหละพวกรถแท็กซี่ รถแท็กซี่ รถสองแถว รถวิน อะไรต่างๆนานานะครับ Waymo นะของ Alphabet นะ เป็นบริการรถแท็กซี่ไร้คนขับในแอปแอริโซนานะครับ โดยนำเสนอแบบบริการ Uber อ๋อ เป็น Uber นะครับ ที่ทำงานผ่านแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่บริษัทได้เปิดตัว Waymo One ซึ่งเปิดให้บริการสำหรับผู้ขับขี่ในพื้นที่รถไฟใต้ดินฟินิกซ์ก่อนที่จะเปิดตัวในวงกว้างทุกทั้งผู้ใช้บริการจะดาวน์โหลดแอปที่ใช้พูดมาเอาแอปที่ใช้เช่น Uber หรือ Lyft ยืนยันซับ <coughs> เอ้ยเสียงแหบแล้วดูยืนยันสภาพที่รับของคุณป้อนสถานที่ที่ต้องการไปและสุดท้ายแจ้งราคาโดยประมาณก่อนที่คุณจะขอขึ้นรถอย่างเป็นทางการ โดยไม่ต้องพึ่งพนักงานขับรถเลยทำให้พนักงานขับรถไม่จำเป็นอีกต่อไปและยังปลอดภัยด้วย เอาไป8แล้วกันนะโอเคใช้ได้ โอเคมีอีกนะผู้ชม